สวัสดีครับวันนี้คลิปนี้มันอยู่กับ การติดตั้งชั้นไอ้วาง วางชุดไอ้จานดาวเทียมนะครับ นี่ก็เป็นขาแบบมันจะเป็นแบบเสียบฝังผนังนี่ครับ เราก็จะยึดขาตัวนี้ก่อนนะครับ ถอดออกมาเลยครับ เราก็จะดูระดับ นี่ครับระดับชั้น ทีนี้เราระดับน้ำติด ตัวนี้นะครับ ก็เราจะเราจะมาร์กรูเพื่อเจาะ นี่เป็นอิฐมวลเบานะครับ อิฐมวลเบา อิฐมวลเบาเราไม่ต้องกระแทกก็ได้ครับจะได้ไม่แบบไม่กระทบปูนลาย ก็เดี๋ยวผมจะ มาร์คครับ เออเรามาร์คเสร็จนะครับนี่ครับเจาะ ผมใช้เป็นสว่านตัวเล็กครับเจาะ ไม่ได้กระแทกอะไรเลยครับ หมุนเข้าไปธรรมดา นี่ครับ อิฐมวลจะเจาะง่ายครับ ไม่เหมือนพวกอิฐพวกอะไร แค่หมุนเข้าไปเลย ความลึกก็แตกตามพุกเลยครับ ก็เดี๋ยวผมใส่พุกก่อน นี่อันนี้ผมใส่พุกก่อนนะครับ สี่จุด อันนี้เป็นพุกเข้าแถมมาเลยครับ ก็นี่ผมใช้เป็นดอก หกจุดห้า ครับ แต่พุกน่าจะเป็นเบอร์เจ็ดมันจะแน่น ครับเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้ตัวเหล็กเข้าไปครับเดี๋ยวขอกดคลิปไว้ ครับตอนนี้เราได้ยึดขาเสร็จแล้วนะครับ นี่สึก แน่นครับ นี่ก็นำไม้ตัวนี้มานะครับมันก็จะมีรู รูก็เสียบเข้าไปเลยครับ ง่ายๆครับแค่สว่านตัวเดียวก็ได้ นี่ครับ อันนี้มันจะมี น็อตอยู่ล่างครับเนี่ย ถึงให้น็อตมาสองตัว นะครับเป็นน็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้อัดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเข้าที่รูตัวนั้นพอดี ที่ตัวเหล็กครับตัวเหล็กมันจะไม่รูเนี่ยครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยครับประมาณ สองสามนาทีก็ติดเสร็จแล้วครับง่ายๆก็ฝากกดไลค์ช่องนายช่างเลยนะครับกดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ